ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมี9คน นะครับก็สามารถปลดนายกได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ไม่มีกฎหมายที่จะไปเล่นงานตุลาการ9คนได้นะครับเพราะว่าตุลาการก็เป็นอำนาจสูงสุดอยู่แล้วศาลคือใหญ่ที่สุด ไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองศาลยุติธรรมก็ถือว่าใหญ่สุด นะครับการมีศาลก็ดีอย่างเสียอย่างบางคนก็บอกว่า นะนักการเมืองมาจากประชาชนนายกมาจากประชาชนสสมาจากประชาชน ถ้าสสจะหลุดจากความเป็นสสก็ควรจะนะฮะอาศัยอำนาจประชาชนไม่ควร <coughs> หลุดโดยอาศัยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ นะคนที่มีความคิดแบบนี้ก็เยอะนะครับนะแต่สำหรับผม นะสำหรับผมนะฮะ นะครับนะฮะสำหรับผมก็มองแบบนั้นก็ได้แต่ว่ามันมีอีกมุมหนึ่งก็คือว่าถ้าไม่มีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยการเมืองมันก็ถึงทางตัน แบบที่คุณวิโรจน์พรรคส้มพูด นะครับนะ การเมืองมันไม่ควรถึงทางตัน นะครับ ผมนะมองว่าถ้าการเมืองถึงทางตัน ไม่มีใครปลดนายกแพทองธารได้ ก็ต้องไปพึ่งบริการของพวกที่กู้ชาติ ขึ้นประท้วงแถวอนุสาวรีย์ปิดสนามบินปิดสี่แยกปิดสถานที่ราชการอันนั้น ประท้วงไปประท้วงไปไม่มีนายกคนไหนยอมลาออกเลยในประเทศเราโดยเฉพาะนายกที่มาจากตระกูลชินวัตรเนี่ยไม่มีใครออกเพราะฉะนั้นก็เหลือทางเดียวครับ ทหารก็ต้องยึดอำนาจ ดังนั้นการประท้วง นะครับมันก็ถึงทางตันมาถึงทางตันมันก็ต้องยึดอำนาจ ทหารก็ออกมาอีกประเทศเราก็นับถอยหลังถอยหลังใครเขาจะมาค้าขายกับเรา นะครับเพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็ดีอย่างเสียอย่างก็แล้วแต่นะ ผมคงไม่บอกว่าดีหรือไม่ดีแต่ถ้าถามผมนะอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ถึงทางตันดีกว่า เช่น นโยบายพรรคส้มเขาบอกว่าอะไร นะเขาดูแล้วแพทองธารดูแล้วไม่น่าจะรอดตามการคาดการณ์แพทองธารไม่น่าจะรอด 2-3 เดือนนี้ก็อาจจะหลุดจากตำแหน่ง เขาคาดการณ์กันนะอาจจะหลุดก็ได้ไม่หลุดก็ได้แต่ว่าเขาคาดการณ์ว่าน่าจะหลุด คราวนี้ก็จะมีนายกคนต่อไปจะเอาใครระหว่างชัยเกษมกับอนุทิน หรือลุงป้อมมี3คน นะครับ พรรคส้มก็เลยบอกว่าถ้าใครอยากเป็นนายกและอยากได้เสียงจากพรรคส้มอีก144เสียงถ้าจำไม่ผิด นะครับน่าจะร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวขออนุญาตดูตัวเลขนะ พรรคส้มนะเท่าไหร่นะ พรรคประชาชนมีสสกี่คน นะครับเดี๋ยวดู นะครับก็น่าจะเหลือเท่าไหร่ตอนนี้144มั้งประมาณนี้ นะครับคิดว่านะใช่ไหมน่าจะประมาณนี้แหละผมคิดว่านะ เราๆนี้ใครรู้บอกด้วยประมาณนี้ใครอยากจะได้เสียงเขาประมาณสัก144เสียงเนี่ย นะครับนะ นะใคร เดี๋ยวก่อนนะพรรคประชาชนนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นใครอยากได้เสียงเขาในการยกมือให้เป็นนายกเนี่ย ก็ไปคุยกับเขารับปากเขาหน่อยช่วยแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย เพราะการแก้รัฐธรรมนูญยาก ต้องทำประชามติก่อนทำประชามติหลังต้องได้เสียงสสเท่านั้นเท่านี้ต้องมีสวจำนวนเพียงพอ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้น แหละถ้าใครอยากจะ ได้เสียงจากพรรคส้มประมาณ144คนเนี่ย นะครับ143 144คนเนี่ย และก็ได้เป็นนายกแล้วเขาไม่ร่วมรัฐบาลเนี่ยก็ รับปากกับเขาว่าจะยกมือให้แล้วเขาก็จะไม่ร่วมรัฐบาล นะครับผมว่าก็เป็นข้อเสนอดีนะเพราะอะไรเพราะการจะแก้รัฐธรรมนูญมันยาก นะครับมันต้องได้รับความร่วมมือทั้งสสสวสวนี่ก็ส่วนใหญ่สีน้ำเงินสีน้ำเงินก็สีเดียวกับพรรคภูมิใจไทย นะครับเพราะฉะนั้นพรรคส้มเขาก็อยากจะแก้รัฐธรรมนูญให้มันเป็นประชาธิปไตยนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้าไม่แก้โดยสภาก็ต้องยึดอำนาจยาก นะครับก็ต้องยึดอำนาจ พรรคเพื่อไทยไม่มีใครเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ เลยเหรอเลยค่ะคุณทนายอ๋อคือพรรคเพื่อไทยจริงๆแล้วคนเก่งๆมันเยอะ แต่ว่า มันอยู่ที่ทักษิณว่าเขาจะเอาหรือเปล่าเพราะเขาเป็นเจ้าของพรรคชินวัตรเขาจะเอาใครแล้วแต่เขาต้องเลือกคนที่อะไร สั่งได้ นะครับคนที่สั่งได้คนที่รู้มากเขาไม่น่าจะเอามั้ง นะครับคนที่สั่งได้ทุกวันนี้คนที่สั่งได้คือลูกสาวเขาก็คือแพทองธารชินวัตรเขาก็เลือกลูกสาวเขาไว้ใจได้ นะครับอาจจะโดนด่าโดนวิจารณ์มั่งเขาก็ไม่สนใจหรอกแพทองธารก็ทำเพื่อพ่อเขา นะครับก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของพ่อเพื่อรักษาอำนาจของพ่อ ถามว่าแพทองธารอยากเป็นนายกไหมส่วนตัวผมเองนะด้วยความเคารพนะท่านนายกผมคิดว่า เขาไม่น่าจะอยากเป็นนะผมคิดว่า นะครับนี่เรื่องบ้านการเมืองนะคือแพทองธารเนี่ย บางคนบอก ไปว่าเขาขายชาติผมว่าไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้น ก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ภาษีภาษาอะไรก็ อะไรเนี่ยไร้เดียงสาทางการเงิน ไร้เดียงสาทางการเมืองแต่มีเงินเยอะมี power นามสกุลดังก็เลยเป็นนายกนะครับ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมของแพทองธารก็มองได้สองมุมก็คือหนึ่ง ไม่ควรไปนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีเพราะศาลก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกไปแล้ว ก็ควรจะพักผ่อนกลับไปเลี้ยงลูกก่อน นะคนส่วนหนึ่งอีกคนส่วนหนึ่งก็บอกต้องให้โอกาสเธอ นะพลังเธอยังเหลือเยอะ นะเธอไปที่กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย พลังยังเหลือเยอะเธอบอกพลังเธอเยอะ นะก็ฝากไว้ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็เลิกถือ iPad ได้แล้ว พยายามพูดโดยไม่ต้องมีiPad ไม่ต้องโทรถามพ่อพยายามนะแล้วก็พยายามทำสิ่งที่ ตัวเองเคยหาเสียงไว้ด้วยเช่นซอฟต์พาวเวอร์อะไรต่างๆนะทำให้มันเป็นจริงอะนะวันๆไม่ใช่มีแต่ลมปากเหม็นขี้ฟัน นะครับจริงไหมครับทำไมศาลไม่ดำเนินคดีกับ อนุทินอ๋อ ศาลทำไมไม่ดำเนินอนุทินเนี่ยอนุทินก็ทำผิดอะไร นะครับเราก็ไม่รู้อนุทินทำผิดอะไรแต่เท่าที่ทราบอนุทินรู้สึกจะโดนกกต.เรียกไป รับทราบข้อกล่าวหาชี้แจงอะไรเรื่องหัวสวอะไรต่างๆนะครับนะหรือว่าไอ้คดีที่มีคนไปร้องที่ กกต.ไปร้องศาลดูเห็นศาลไม่รับเนี่ย คืออย่างนี้การที่ศาลเขาจะ ตัดสินให้ใครผิดถูกมันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน ถ้าพยานหลักฐานมันอ่อนหรือไม่มีพยานหลักฐาน นะครับศาลก็ต้องยกฟ้องหรือไม่รับฟ้อง นะครับเพราะฉะนั้นคดีอนุทินอาจจะพยานหลักฐานไม่พอศาลเลย นะไม่รับคำฟ้องหรือยกฟ้อง นะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินคดีเนี่ยไม่ว่ากกต.ตำรวจอัยการบางทีหลักฐานไม่พอมันควรจะยื่นไหมล่ะ นะครับนะถ้าถามผมเนี่ยถ้าหลักฐานไม่พอไม่ควรยื่นพอยื่นไปเนี่ยกกต.ยื่นไปศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสมมตินะ คดีอนุทินสมมติจริงเท็จยังไงไม่รู้เป็นเรื่องสมมุติแล้วกันก็หลักฐานไม่พอ นะหรือหลักฐานไม่มียื่นไปก็เป็นไงเท่ากับว่าศาลก็มีคำพิพากษามาพอพิพากษามาปุ๊บก็กลายเป็นรับรองสำเนาถูกต้องให้คุณอนุทินอันนี้ยกตัวอย่างนะเพราะนั้นคดีความอะไรเนี่ยพยานหลักฐานไม่มีไม่ควรยื่น นะครับดูคดีตู้ห่าวจำได้ไหม ศาลตัดสินว่าตู้ห่าวไม่มีความผิด จากคนที่ไปใส่ร้ายเขาว่าจีนเทาเขาก็กลายเป็นจีนขาวไปเลยเพราะมีคำพิพากษาของศาลแล้ว เพราะนั้นก็ฝากนะครับประเทศเราเนี่ยอัยการ นะครับปปช. DSI ตำรวจอะไรต่างๆเหล่านี้กกต.นะครับถ้าคุณจะยื่นฟ้อง นะต่อศาลเนี่ยคุณก็ต้องดูว่าหลักฐานมีไหมไม่มีไม่ต้องมายื่นหรอก นะบางคนก็บอกเหมือนการ แหกตาประชาชนหรือเปล่านะพี่น้องว่าไง นะครับพยานหลักฐานไม่มีไปยื่นพอยื่นเสร็จเป็นไงศาลก็ยกฟ้องยกฟ้องก็ไปกลายเป็น หนังสือรับรองความถูกต้องเลยของคนนั้นเลย นะครับทุกคดีอ่ะหลักฐานไม่พออย่าไปยื่น นะครับก็สั่งสอบเพิ่มไปเรื่อยๆ จุกรูจุกรูนะครับ นะฮะ